กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ผมอาร์ตคุงคนเดิมนะครับ แล้ววันนี้เราก็อยู่กันในเกม Minecraft อยู่ในช่วง mod รีวิวกันอีกเช่นเคยนะครับ ผมวันนี้ผมจะมารีวิว mod สุดเท่นะครับ เท่สัสๆนะฮะ นั่นก็คือ mod Herobrine นั่นเองนะครับ monster ตัวโปรดของผมนะครับ ทุกคนอาจจะชอบ monster แต่ละตัวเพราะมันมีความสามารถแตกต่างกันนะครับ อย่างเช่น Pigman ก็อึดสัสๆนะฮะ Enderman ก็ warp ได้นะฮะ แล้วก็อะไรต่างๆ นานามากมายนะฮะ monster ชอบมากที่สุดก็คือ Herobrine นะฮะอุ๊ยทุย นี่นะฮะเราเล่นฮีโร่ครับมันพอเราใช้ mod Herobrine นะมันจะขึ้นในพวกนี้มานะฮะ เนี่ย เราก็เขียนไปเลยครับ /Herobrine นะฮะ slash แม่งโอ้ยกดผิด Herobrine H ไหนวะ มองไม่เห็น เอ้ย อะไรวะ R O จุ้ย ค้างว่ะ เออคือกลับมาได้แล้วครับ R O B R อะไรวะ B R I N E slash ไอ้เราก็กดไปเลยครับ มันจะขึ้นมานี่ฮะมันจะมีไข่ ทั้งครับ นี่ Herobrine เดี๋ยวเรียงแป๊บ เดี๋ยว นี่ Notch ไถไฟ นี่ เออ นี่ Herobrine นี่ Herobrine เลเซอร์ Herobrine ไฟ ส่วนนี่ Notch นะครับ Notch นี่เออ อย่างนี้แหละ ทำไม บอกนี่คือ Herobrine ตัวแรกนะครับ นี่คือ Herobrine ตัวเดียวในใจผมนะเขาคือ Herobrine ธรรมดานะฮะเงยหน้ามาหน่อยดิ โอ้รอสัสสัสอุ้ยโอ้โหแม่งวิ่งเร็วนะครับไอ้พวกนี้มันวิ่งเร็วนะฮะ เออ ผมบอกอีกอย่างหนึ่งตอนผมเป็น survival แล้วก็สู้กับ Herobrine อ่ะ มันตบผมทีเดียวตายห่านเลยครับ โคตรโหดอ่ะ โคตรแห่งความโหดอ่ะ ตบเราทีเดียวตายห่านเลยอ่ะ โคตรเจ๋งอ่ะ ต่อไปนะครับปรับ default mode แป๊บ นี่ก็คือ Herobrine 2.0 นะครับ Herobrine ฝืดเอ้ยไม่เอา ไม่ใส่หมวก ให้มันสีปกติหน่อยดิ มันจะมีอะไรขึ้นมาด้วยว่าตรงเนี้ย Herobrine 2.0 นะครับ ตัวนี้ก็แข็งแกร่งอยู่เหมือนกัน แต่มันตบเราทีเดียวไม่ถึงกับตายนะครับ เหมือนกับไอตัว Herobrine ธรรมดานะฮะ Herobrine ตัวนี้ก็มี สีชมพูแม่งฟุ้งฟิงนะวะ <laughs> แต่ไม่เข้ากับสีตัวมาเลย สีตัวมันโหดอะ ไปเอ้ยปรับ default mode อีกแยะ ไปคือ Herobrine ลาเซอร์ ไม่สิต้องบอกว่า Herobrine ไฟก่อนดิ ตกลงนี่แม่ง Notch นี่ลาเซอร์ อะไรวะงงละ โอ้ไอ้นี่ถูกกันนะ Herobrine ลาเซอร์ Herobrine ไฟ โอเค ต่อไปคือ Herobrine ไฟนะฮะ Herobrine ไฟก็จะเป็นอย่างนี้เทพเลย แต่ตีเราทีเดียวไม่ถึงกับตายนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะผมจำไม่ได้ แต่ที่รู้ๆว่า Herobrine ธรรมดาตีเราทีเดียวน็อกเลยนะฮะ ติดโคตรโหดอะ เอ้ย <laughs> ดูดิไฟแม่งโคตรเทพอะ หล่อปะล่ะ แม่งเสียงร้อนแล้วพอไปเถอะ ต่อไปคือ Herobrine เลเซอร์นะ Herobrine แม่งถือไข่แล้วก็มีเลือดติดเต็มตัวนะครับ ตาสีแดงไม่รู้ทำอะไรได้ Herobrine ตัวนี้กากที่สุดแล้วครับ แม่งโคตร The Flash แล้วครับ ตอนนี้ถ้าท่านชม แบบว่าหัวหมุนหรือว่าหัวติ้ว หรืออะไรสักอย่างเวียนหัวก็ กอไปเลย เพราะไอหานี้แม่งเร็วสัสๆนะฮะ ตีไม่ แม่งเอ้ยพอ เลือดเต็มเลย ต่อไปนะที่นำตัวสุดท้ายก็คือ Notch นะครับ Notch ไม่ค่อยถูกกับ Herobrine นะฮะ ใครที่ดูมาชัดก็น่าจะรู้นะครับ อ้าวจะไปไหน ขอมองหน้าหน่อยหวัดดี Notch Notch หวัดดี เออ Notch แม่ง เป็นประมาณว่า iron golem อะไรประมาณนั้นนะฮะ กดผิด ใส่ mod อะไรอื่นไหมวะไอ้นี่ไม่ใช่ ไอ้นี่ไม่ใช่ mod นะฮะ เออ ถือผิดอันขอโทษขอโทษ ถือนี่แม่ง ถือดาบเพชรนี่ถึงเราใช้ดีฟูหมดไปมันก็ไม่หายไปนะ นี่เลือดเยอะสัสๆ Herobrine มาเก็บดิ อ้าวนี่ตีกันแล้วครับเดี๋ยวเวลาแป๊บ อ่ะ มาต่อนะครับ อันนี้เราจะมาลองปะทะกันนะครับ Herobrine ธรรมดากับ Notch นะครับ ใครจะชนะ Herobrine Notch ไอ้พวกนี้นะครับอ้าว Notch เริ่มแล้วครับ Herobrine หนึ่งกับกระเด้งนะครับอย่างกับลูกเบสบอลเอ้ยบาสเกตบอล อะไรก็ได้แล้วแต่ เลยนะครับ ผมว่า Herobrine ต้องชนะ Herobrine Herobrine นั่น Herobrine ตบมาทีถึงก็ตายอ่ะ โหดปะล่ะ โหดสัตว์รัสเซีย ต่อไปนะ Herobrine 2.0เปลี่ยนดิ Herobrine 2.0นะครับ กับ Notch เอาเลย ตีแล้วครับ Herobrine ถึงกับปิวนะครับ แล้วใครจะชนะนะครับ ผมเชียร์ Herobrine เหมือนเดิมนะครับ แล้ว Herobrine ก็ชนะอีกเดิมแหละแต่จะช้ากว่าตัวแรก ตัวแรกแม่ง damage โคตรโหดนะฮะตีผมทีเดียวตายเลยอะ ถึงผมใส่ชุดเกราะเพชรผมก็ตายอะ ไม่เหลือว่ะ เอาแล้วครับอือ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 เอาเร็วใครชนะไอ้แกะนั่นไม่เกี่ยวที่อะไรเลย อือเออเอ้า Herobrine หล่นครับ ก็ขึ้นมาสิ Herobrine มันโง่เถอะวะ เออเนี่ย มึงจะลงมาอีกทำไม งานครับแล้วนะครับ แม่งโหดครับ โหดสัสๆต่อไปนะครับ Herobrine ไฟปะทะกับ Notch กันอีกเช่นเคยนะฮะ เอ้ย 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 Herobrine ไฟชนะอีกแล้ว อ่ะติดมุมแล้วครับ อย่าให้แม่งออกแล้วขี้เกียจไปนั่งทำอีก ไปแล้วครับ ตีนะตีกันแล้ว เอาเลย เอ้ย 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 แม่งเอ้ย Herobrine มันตีน็อตไม่กี่ทีตี Herobrine ตั้งหลายหลายที แต่น็อตดันแพ้นะครับ ไป แสดงว่าให้เห็นว่า Herobrine นั้นตีเร็วสัสตีแบบว่า damage เยอะสัสๆนะ ใครชนะใครชนะ นั่นไงฮีโร่ชนะอีกแล้ว Herobrine โอ้โหพวกนี้มันเลือดเท่าไหร่กันเนี่ย ถ้าไป Herobrine ลาเซอร์ผมว่า Herobrine ลาเซอร์แพ้เลือดเขาจะเยอะแต่ก็แพ้ เล่นแม่งแล้วครับ ตัวไหนชนะใครชนะใครชนะใครชนะ มึงจะลงไปสิ เอออย่างนั้นแหละ Herobrine ลาเซอร์มันก็ได้แค่ยิงธนูนะฮะเนี่ยเห็นป่ะเห็นธนูพวกนี้ป่ะไม่ได้มาจากไหนเลยมาจาก Herobrine เลยนะฮะ เออมันขึ้นได้ เออแต่ Herobrine ลาเซอร์วิ่งเลยผมว่า เอาไหมเอาเลย เอา เอา ใครชนะครับใครชนะ สีนี่ติดไฟยังกับมังกร ลงไปเลยมึงอะ Herobrine ตัวนี้ผมถ้า Herobrine ตัวนี้ผมเชียร์น็อตดีกว่า damage เขาน้อยกว่าดาบอีก จะตีกันจนตายเลยไงเนี่ย แล้วตกลงจะขึ้นหรือจะอะไรกันแน่เนี่ยไอ้มันวิ่งเร็วเกินไปนะฮะเลยทำให้มันไม่ค่อยควบคุมตัวเองไม่ค่อยได้ โอ้ย ขาน่ะ เฮ้ย กดผิด ประทะที่ทั้งสองตัว โอเค ไอ้ตรงนี้มันก็ค้างกันไปเลย สาธุมาให้แล้วเนี่ย ว่าเละ ตีกันแล้ว เอาทำมันรู้ให้เลยอ่ะ แห้งเร็วๆดิ เอา ตีกันให้ตายนะพวกมึง อ้าว Herobrine สึกแล้วดิสัก3ตัวดิ เอา มึงไม่ ผมจะดูแค่สองคนไอ้คุณนั้นไม่เกี่ยวนะฮะดูให้พอ Herobrine ลาเซอร์มึงตายไปสักทีอ่ะ ไอ้ไฟยังกับมังกรลายก็สวยดีนะ แม่งก็ถือไข่ทำหอกเลย ลงไปสิจะกระโดดขึ้นมา ปาลาเซอร์ตาย แล้วเมื่อไหร่มันจะใกล้จบวะ โอ้โห ฝั่งนี้ก็ไม่ไหวจริงๆเลยเอาน็อตเข้าชาร์จน็อตเข้าชาร์จนะครับ ไม่ไหวขออภัยที่กินไปธุระนิดหน่อยไม่ใช่ไปธุระนิดหน่อยคอไม่ค่อยดี พวกมึงนี่ตีกันตายแล้ว เออ นี่แม่ง จะกี่โมงกี่ยามกันแล้วมึงยัง โอ้ยเครียดครับเครียด ทำให้ท่านผู้ชมมองเห็นนะฮะ เออเอาไอห่านี่มาล่อแทน เออ ตาย Herobrine ลาเซอร์ พอเถอะ ผมจะให้มาความน่ากลัวของ Herobrine กันนะฮะ ร้อน รอดิมึงอะ เออนี่ครับเห็นเปล่าตีดีๆสองทีตาย ท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมกำลังจะใส่ชุดเกราะเหล็กนะฮะเอ้ยชุดเกราะเพชรนะครับ แล้วพวกท่านดูนะฮะว่าชุดเกราะเพชรก็ไม่สามารถทำหาอะไรได้เลยนะฮะ ในขณะนี้เอ้ย ในการใช้ ใน การสู้กับ Herobrine ธรรมดา ดู เปิดตาดีดีดีครับ เฮ้ยได้ไงเอ้าเฮ้ยเฮ้ยใจเย็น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  Herobrine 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 จะเห็นได้ว่าแม่งตบเดียวกูก็ดองนะครับ สร้างบ้า นะครับ ต่อไปคือ Herobrine ขั้นที่สองนะครับโอ้ยไม่ใช่ Herobrine ไม่ใช่มือไม่ใช่มือ สัตว์ ไปนี่ครับคือ Herobrine ขั้นที่สอง จะเห็นได้ว่ามันตีตายนะครับแต่ต้องตีสองทีถึงจะตายนะครับ นี่คือ Herobrine ไฟและทุกท่านดูว่าเราจะเป็นยังไง โอ้ยต้องตีประมาณสองทีครับถึงจะตาย นั่นไงว่าแล้ว เรามาดูกันดีกว่าว่า Herobrine ลาเซอร์จะเป็นยังไงบ้าง เข้าโคตรจะแรงโอ้โห น่ากลัวมาก ชุดอะไรเนี่ย ขอใส่ชุดก่อน มาแล้ว หวัดดีครับหวัดดี และนี่ก็น่าจะเลือดเยอะอยู่นะฮะ มันก็ผมใครจะชนะวะ ที่ผมแน่ๆได้อย่างหนึ่งคือธรรมดาโหดสุดแล้วครับ โอ้ย พอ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 ครับยอมแพ้ยอมแพ้ยอมแพ้เดี๋ยวคลิปนานเดี๋ยวคลิปนี้นาน คลิป12 นาทีแล้วงั้นเราไปสู้กันน็อตเลยดีกว่านะฮะ นอชนอชอยู่ไหน นอช น็อตบดีน็อต แถวนี้มีอาหารไหมเนี่ย น่าจะปรับโหมด อึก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 โอเคครับน่าจะเต็มแล้วนี่ไงน็อตชนะถ้าเราไม่ทำมันแต่มันก็ไม่ทำอะไรแต่ถ้าทำมันนั่น damage เข้าสองครึ่งโอ้โหโอ้โหก็แรงอยู่เหมือนกันนะฮะ เดี๋ยวพอก่อน น้ำหนึ่งกูเหนื่อย หอบแล้วตอนนี้ โอเค โอเค นี่น็อตเหรอไม่บอกไม่รู้เนี่ย แต่ก็จบคลิปก็แต่เพียงเท่านี้นะครับใครชอบกดไลค์ และอย่าลืม sub ดันไลค์เดี๋ยว ขอจบภาพความวุ่นวายไว้แค่นี้ก่อนแล้วกัน สวัสดีสวัสดีสวัสดี Herobrine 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 มาให้หมด อ่ะแล้วขาดอันนึงอ่ะ นี่ไง Herobrine ลาเซอร์ไปให้หมดอย่างละสองก็ไปเอาไปเยอะหน่อย Herobrine ไฟ Herobrine Herobrine แรกขึ้นเลย Herobrine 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 แลก ขอน็อตหน่อยหนึ่งไม่ใช่น็อตเลยนี่ ไม่ไหวจริงๆแหลก แหลกแหลกอ่ะ โอ้ จบได้บรรยากาศที่แสนสุข จบกันด้วย บรรยากาศนี้นะที่โคตรชุลมุนวุ่นวายนะครับก็ใครชอบกดไลค์และ subscribe กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับไปแล้ว